สวัสดีครับ ผม Kon Accord inspire คลิปนี้จะมานำเสนอเรื่องตัวรับสัญญาณ keyless นะครับ เบื้องต้นที่เราจะเช็คว่ารถของเราตัว smart keyless ใช้งานได้หรือไม่ เพราะว่าบางทีตอนไปแปลงเป็น inspire มา ไม่ได้มีตัว smart keyless มาตั้งแต่ต้น อาจจะไปหาซื้อมาภายหลัง คลิปนี้ก็จะมาสาธิตเบื้องต้นว่า รถของเราสามารถรองรับ smart keyless หรือเปล่า เพื่อจะได้ทำการจูน smart keyless ในขั้นตอนต่อไปนะครับ วิธีการง่ายๆ ก็คือให้เรากดที่ตัวกุญแจนะครับ คือแค่ไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง แค่กดลงไปอย่างเดียวนะครับ ค้างไว้สักประมาณสามวิ แล้วก็มาดูที่ตัว smart keyless ว่ามีการตอบสนอง หรือว่าอ่าเป็นการหาสัญญาณจูนสัญญาณกันหรือไม่นะครับ ผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ กดค้างไว้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีไฟแดงแลบขึ้นมานะครับ เห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวจะลองอีกทีนะครับลองใหม่นะครับ กดค้างไว้ เห็นไหมครับ จะมีไฟแดงกระพริบกระพริบกระพริบนะครับ แสดงว่าสามารถรองรับ smart keyless นะครับ ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้ แต่จะต้องทำการจูนตัว smart keyless เข้ากับตัวรถอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็แค่มาเช็คดูเบื้องต้นว่ารองรับหรือเปล่า แต่ถ้าตัว smart keyless ไม่กระพริบ อาจจะเป็นไปได้ว่าระบบที่เราวาง inspire มาอาจจะไม่สมบูรณ์ หรือตัว smart keyless ใช้งานไม่ได้ อาจจะถ่านหมด ก็ต้องลองเปลี่ยนถ่านดูก่อนนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนถ่านแล้ว หรือเรามั่นใจว่าไอตัว inspire ของเราวางมาสมบูรณ์ ก็แสดงว่าตัว smart keyless ตัวนี้ใช้ไม่ได้ อาจจะต้องหาตัวใหม่มาลองนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ